การสงเคราะห์ผู้ล่วงลับ พระโคดมผู้เจริญ พวกข้าพเจ้าได้นามว่าเป็นพราหมณ์ ย่อมให้ทาน ย่อมทำความเชื่อว่า ทานนี้ต้องสำเร็จแก่ญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้ว ขอญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้วจงบริโภคทานนี้ พระโคดมผู้เจริญ ทานนั้นย่อมสำเร็จแก่ญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้ว หรือญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้วเหล่านั้นย่อมได้บริโภคทานนั้นหรือ พราหมณ์ ทานนั้นย่อมสำเร็จในฐานะและย่อมไม่สำเร็จในอฐานะ พระโคดมผู้เจริญ ฐานะเป็นอย่างไรเล่า อฐานะเป็นอย่างไรเล่า พราหมณ์ บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม พูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ มีความอยากได้ของผู้อื่น มีจิตปองร้าย มีความเห็นผิด บุคคลนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงนรก เขาย่อมเลี้ยงอัตภาพอยู่ในนรกนั้น ย่อมตั้งอยู่ในนรกนั้นด้วยอาหารของสัตว์นรก พราหมณ์ ฐานะอันเป็นที่ไม่เข้าไปสำเร็จแห่งทาน แก่สัตว์ผู้ตั้งอยู่นี้แล เป็นอฐานะ พราหมณ์ บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้ฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม พูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ มีความอยากได้ของผู้อื่น มีจิตปองร้าย มีความเห็นผิด บุคคลนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงกำเนิดเดรัจฉาน เขาย่อมเลี้ยงอัตภาพอยู่ในกำเนิดเดรัจฉานนั้น ย่อมตั้งอยู่ในกำเนิดเดรัจฉานนั้น ด้วยอาหารของสัตว์เดรัจฉาน พราหมณ์ แม้ฐานะอันเป็นที่ไม่เข้าไปสำเร็จแห่งทาน แก่สัตว์ผู้ตั้งอยู่นี้แล ก็เป็นอฐานะ พราหมณ์ บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม พูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ ไม่มีความอยากได้ของผู้อื่น มีจิตไม่ปองร้าย มีความเห็นชอบ บุคคลนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของมนุษย์ เขาย่อมเลี้ยงอัตภาพอยู่ในโลกมนุษย์นั้น ย่อมตั้งอยู่ในมนุษย์โลกนั้นด้วยอาหารของมนุษย์ พราหมณ์ แม้ฐานะอันเป็นที่ไม่เข้าไปสำเร็จแห่งทาน แก่สัตว์ผู้ตั้งอยู่นี้แล ก็เป็นอฐานะ พราหมณ์ บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม พูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ ไม่มีความอยากได้ของผู้อื่น มีจิตไม่ปองร้าย มีความเห็นชอบ บุคคลนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดา เขาย่อมเลี้ยงอัตภาพอยู่ในเทวโลกนั้น ย่อมตั้งอยู่ในเทวโลกนั้นด้วยอาหารของเทวดา พราหมณ์แม้ฐานะอันเป็นที่ไม่เข้าไปสำเร็จแห่งทานแก่สัตว์ผู้ตั้งอยู่นี้แลก็เป็นอฐานะ พราหมณ์บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ มีความอยากได้ของผู้อื่นมีจิตปองร้ายมีความเห็นผิด บุคคลนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงเปรตวิสัย เขาย่อมเลี้ยงอัตภาพอยู่ในเปรตวิสัยนั้นด้วยอาหารของสัตว์ผู้เกิดในเปรตวิสัย หรือว่ามิตรอำมาตย์หรือญาติสาโลหิตของเขาย่อมอุทิศทานให้ เขาย่อมเลี้ยงอัตภาพอยู่ในเปรตวิสัยนั้น ย่อมตั้งอยู่ในเปรตวิสัยนั้นด้วยทานนั้น พราหมณ์ฐานะอันเป็นที่เข้าไปสำเร็จแห่งทานแก่สัตว์ผู้ตั้งอยู่นี้แลเป็นฐานะ ท่านโคดมผู้เจริญถ้าญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้วนั้นไม่เข้าถึงฐานะนั้นใครเล่าจะบริโภคทานนั้น พราหมณ์ญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้วแม้เหล่าอื่นของทายกนั้นที่เข้าถึงฐานะนั้นมีอยู่ ญาติสาโลหิตเหล่านั้นย่อมบริโภคทานนั้น ท่านโคดมผู้เจริญก็ถ้าญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้วเหล่านั้นไม่เข้าถึงฐานะนั้น และญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้วแม้เหล่าอื่นของทายกนั้น ก็ไม่เข้าถึงฐานะนั้นใครเล่าจะบริโภคทานนั้น พราหมณ์ฐานะที่จะพึงว่างจากญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้วโดยการช้านานเช่นนี้ มิใช่ฐานะมิใช่โอกาสที่จะมีได้ พราหมณ์อีกประการหนึ่งแม้ทายกก็เป็นผู้ไม่ไร้ผล ท่านโคดมผู้เจริญย่อมตรัสกำหนดแม้อฐานะหรือ พราหมณ์เรากล่าวกำหนดแม้อฐานะ พราหมณ์บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ มีความอยากได้ของผู้อื่นมีจิตปองร้ายมีความเห็นผิด แต่เขายังให้ข้าวน้ำผ้ายานดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและเครื่องตามประทีปแก่สมณพราหมณ์ บุคคลนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของช้าง แต่เขายังได้ข้าวน้ำมาลาและเครื่องประดับต่างๆในกำเนิดช้างนั้น พราหมณ์ข้อที่บุคคลเป็นผู้ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ มีความอยากได้ของผู้อื่นมีจิตปองร้ายมีความเห็นผิด ด้วยกรรมนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของช้าง และข้อที่ผู้นั้นเป็นผู้ให้ข้าวน้ำผ้า ยานดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและเครื่องตามประทีปแก่สมณพราหมณ์ ด้วยกรรมนั้นเขาย่อมได้ข้าวน้ำมาลาและเครื่องประดับต่างๆในกำเนิดช้างนั้น พราหมณ์บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ มีความอยากได้ของผู้อื่นมีจิตปองร้ายมีความเห็นผิด แต่เขายังให้ข้าวน้ำผ้ายานดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและเครื่องตามประทีปแก่สมณพราหมณ์ บุคคลนั้นเมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของม้า แต่เขายังได้ข้าวน้ำมาลาและเครื่องประดับต่างๆในกำเนิดม้านั้น พราหมณ์ข้อที่บุคคลเป็นผู้ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ มีความอยากได้ของผู้อื่นมีจิตปองร้ายมีความเห็นผิด ด้วยกรรมนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของม้า และข้อที่ผู้นั้นเป็นผู้ให้ข้าวน้ำผ้า ยานดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและเครื่องตามประทีปแก่สมณพราหมณ์ ด้วยกรรมนั้นเขาย่อมได้ข้าวน้ำมาลาและเครื่องประดับต่างๆในกำเนิดม้านั้น พราหมณ์บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ มีความอยากได้ของผู้อื่นมีจิตปองร้ายมีความเห็นผิด แต่เขายังให้ข้าวน้ำผ้า ยานดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและเครื่องตามประทีปแก่สมณพราหมณ์ บุคคลนั้นเมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของโค แต่เขายังได้ข้าวน้ำมาลาและเครื่องประดับต่างๆในกำเนิดโคนั้น พราหมณ์ข้อที่บุคคลเป็นผู้ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ มีความอยากได้ของผู้อื่นมีจิตปองร้ายมีความเห็นผิด ด้วยกรรมนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของโค และข้อที่ผู้นั้นเป็นผู้ให้ข้าวน้ำผ้า ยานดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและเครื่องตามประทีปแก่สมณพราหมณ์ ด้วยกรรมนั้นเขาย่อมได้ข้าวน้ำมาลาและเครื่องประดับต่างๆในกำเนิดโคนั้น พราหมณ์บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ มีความอยากได้ของผู้อื่นมีจิตปองร้ายมีความเห็นผิด แต่เขายังให้ข้าวน้ำผ้ายานดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและเครื่องตามประทีปแก่สมณพราหมณ์ บุคคลนั้นเมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของสุนัข แต่เขายังได้ข้าวน้ำมาลาและเครื่องประดับต่างๆในกำเนิดสุนัขนั้น พราหมณ์ข้อที่บุคคลเป็นผู้ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ มีความอยากได้ของผู้อื่นมีจิตปองร้ายมีความเห็นผิด ด้วยกรรมนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของสุนัข และข้อที่ผู้นั้นเป็นผู้ให้ข้าวน้ำผ้า ยานดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและเครื่องตามประทีปแก่สมณพราหมณ์ ด้วยกรรมนั้นเขาย่อมได้ข้าวน้ำมาลาและเครื่องประดับต่างๆในกำเนิดสุนัขนั้น พราหมณ์บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกามพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ ไม่มีความอยากได้ของผู้อื่นมีจิตไม่ปองร้ายมีความเห็นชอบและเขายังให้ข้าวน้ำผ้ายานดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและเครื่องตามประทีปแก่สมณพราหมณ์ บุคคลนั้นเมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของมนุษย์ และเขาย่อมได้เบญจากามคุณอันเป็นของมนุษย์นั้น พราหมณ์ข้อที่บุคคลเป็นผู้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกามพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ ไม่มีความอยากได้ของผู้อื่นมีจิตไม่ปองร้ายมีความเห็นชอบ ด้วยกรรมนั้นเมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของมนุษย์ และข้อที่ผู้นั้นเป็นผู้ให้ข้าวน้ำผ้ายานดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและเครื่องตามประทีปแก่สมณพราหมณ์ด้วยกรรมนั้นเขาย่อมได้เบญจกามคุณอันเป็นของมนุษย์นั้น พราหมณ์อันหนึ่งบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกามพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ ไม่มีความอยากได้ของผู้อื่นมีจิตไม่ปองร้ายมีความเห็นชอบ และเขายังให้ข้าวน้ำผ้ายานดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและเครื่องตามประทีปแก่สมณพราหมณ์ บุคคลนั้นเมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดา เขาย่อมได้เบญจกามคุณอันเป็นทิพย์ในเทวโลกนั้น พราหมณ์ข้อที่บุคคลเป็นผู้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกามพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ ไม่มีความอยากได้ของผู้อื่นมีจิตไม่ปองร้ายมีความเห็นชอบ ด้วยกรรมนั้นเมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดา และข้อที่ผู้นั้นเป็นผู้ให้ข้าว น้ำผ้า ยานดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและเครื่องตามประทีปแก่สมณพราหมณ์ ด้วยกรรมนั้นเขาย่อมได้เบญจกามคุณอันเป็นทิพย์ในเทวโลกนั้น พราหมณ์ด้วยเหตุอย่างนี้แม้ทายกก็เป็นผู้ไม่ไร้ผล ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีแล้ว ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญข้อที่แม้ทายกก็เป็นผู้ไม่ไร้ผลนี้เป็นของควรเพื่อให้ทานโดยแท้ เป็นของควรเพื่อกระทำศรัทธาโดยแท้ พราหมณ์ข้อนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้ พราหมณ์แม้ทายกก็เป็นผู้ไม่ไร้ผล ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญภาษิตของพระองค์แจ่มแจ้งนัก ภาษิตของพระองค์ไพเราะนัก พระองค์ทรงประกาศธรรมโดยอเนกปริยายอย่างนี้เปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิด บอกทางแก่คนหลงทางหรือส่องประทีปในที่มืดด้วยตั้งใจว่าคนมีตาดีจักได้เห็นรูปดังนี้ ข้าพระองค์ขอถึงพระผู้มีพระภาค พระธรรม และพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ขอพระโคดมผู้เจริญ โปรดทรงจำข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสกผู้ถึงสรณะตลอดชีวิต ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป